คอเคลียร์โอ้ ย ตามน้ำเม็ด เอา อุ้ยแล่นแบบยางแล้วเลยเด้อนี่เด้อวิอุ้ย
เออ ส่งเสียงเอาจี๊ดจ๊าดอะไรกันนี่ พวกเบิ่งคุณแม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เด็กกล้วยแล้วเปิดประตูออกไม่เองนะ
แมน
โอ้โหสุดยอด
คนเก่งเนาะ
อยู่บนกล้องมัน
กินหยังหมิ่ง
กล้วย มาพี่
สิไปกินกล้วยอีกแล้วนั่น
กินกล้วยแล้ว
สิไปกินกล้วยอีกเนาะ
พี่แม่กล้วยอยู่พี่
สิไปกินกล้วยอีก พาแลนเหล่น ตะเลิดตะเลิดวิ่งตะเลิดตะเลิด พอเปาแลนเลยตีลังกาโชว์มึง
บ้า
เสียงรถไถนั่นนะเบิ่งมิ่ง มึงรถไถพุ่นรถไถ
ไหนมาเดี๋ยวมีสีแดงนี่ มีสีแดงนี่ เฮ้ย เฮ้ย ได้ยินเสียงรถไถปะ
อืม
หางพึ่งเลย
<laughs>
เอ้ยเรื่องไหน เออ ยังไงอีก ยังไงอีก เออ เอาเสียงมึง ยังไง เออเก่ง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  เก่งมาก โอ้โหสุดยอด โอ้โห เดี๋ยวฝุ่นหน่อย เอานั่งลงดีนั่งลงดี นั่งลงดี
เอาเนื้ออยู่ในรถมันสิบ่ฮ้อนติบ่เอาออกมา
อะไร โอ้ยไม่เป็นไร
ตามแนวกินอย่างเดียวเลยมิ่ง ถ้าบ่มีแนวกินนี่มิ่งสิอยู่ซื่อๆบ่นี่ฮะ
มานั่งลง นั่งลง นั่งลงดิ
ตามแนวกินอย่างเดียวโอ้ยสั่งนั่งกะนั่งเนาะ จะแม่นเป็นตาสั่งเนาะสั่งหน่อยนี่
นี่นี่ กินนมเม็ดนี่แซ่บบ่ ดูเบิ่ง
ว่านอนสอนว่านอน <laughs> ว่านอนสอนง่ายนะมิ่งนะ
เอาถือข้างไว้เก็บเลย
ครับผม
เก็บไว้ดิ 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 เออเก็บไว้
โว้ย เป็นอย่าง
ไหนวะ
มิ่งเป็นอย่าง
โอ้โหเต็มเสียเลย
มิ่ง
ตั้งขี้มูกใส่กันเนี่ย โอ้โห เต็มเสียเลยวะ
เสียงดังเมื่อกี้เสียงดังเลยมิ่งเฮ็ดอีหยัง
โอ้พุ่นน่ะเอาไอ้ข้างมาไกลหัวเขาเขาอีก โอ้ย
สบายเกินไปแล้ว สบายเกินมิ่งไม่มีแล้วครับ
ไปคำแล้วเขาบ้านไป เขาวะพวนเบิ้ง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 โอ้โห พวน กายขาเฮาเสย กายขาเฮาเสย เฮาลองแบบบ่ให้กินเด้อเอาเบิ่งเด้อ เบิด เบิดแล้ว อ่อนอ่อนอ่อน
กินข้าวพ่อเปาแทนแล้ว
เอ้ย
ผมสิกินข้าวพ่อเปาแทนละเหนียว
มันเม็ดเบิดไป เบิดไปเบิดไป
สิกินข้าวพ่อเปาอีหลีนั่น วะ พุ่นพุ่น
น้ำเม็ดน้ำเม็ดมาน้ำเม็ด อ่อนอ่อนอ่อนน้ำเม็ดมาน้ำเม็ดหลามา
นอนก่อนนอนก่อนวะ
น้ำเม็ดหลามา
นอนก่อนแล้ว นอนก่อนแล้ว
น้ำเม็ดหลามาเลยบ่จันหลาสิไปเด้ พุ่นน่ะเอ้ โอ้ยยกขาสูง
<laughs> สิยกขาเฮ็ดหยังครับอะไรสิเฮ็ดอีหยังอ้วนพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เอ้ย
<laughs> เฮ้ยยกขาเฮ้ย
นั่งลงดิ
เฮ้ย
นั่งลงกัน นั่งลง นั่งลงดิ โอ้ย นั่งลง
สิเอาขาผาดพ่อเปา
โอ้ ถอยถอยรถใส่สิพังกู มาพี่ มา
อู้พุ่นน่ะพุ่นน่ะข้อเคีย โอ้ย
เหยียบเกือบไปอีก เอา
เกือบลุดวิ่งอุ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เครียดนะเครียดให้แล้ว
เอาน้ำเม็ดมาเอาน้ำเม็ดมาครับพ่อเปาโอ้ยตอนนี้โอ้ ตามน้ำเม็ด เอา อุ้ยแล่นแบบยางแล้วเลยเด้อนี่เด้ออุ้ยอุ้ยไปแล้วอุ้ย มาเป่าหาย เอื้อเอื้อ เอาน้ำเม็ดมาเอาน้ำเม็ดมาโอ้
แห้งเลย เครียด
งอนติงอนติฮะ ดูดูดูค่ะดูวิ่งตามน้ำเม็ด อย่ามาแลนใส่แม่เจี๊ยบเด้อแม่เจี๊ยบแลนมาท่านมิ่งเด้อ เอาประชันหน้ากันแล้ว
เอามาเลย
เออ อะรักกันรักกันรักกัน
โอ้ ครับ
คร
เอาลงั
บ ครับนั่งอ่ะนั่งอ่ะนั่งโอ้โห
เอาลง
หิวแรงหิวแรงครับ โมโหหิว เหมือนตกมันเลยเมื่อกี้
ตรงนั้น โมโหยัง
ป้าดแม่เจ็บ ขันแลนนะแม่เจ็บแม่เจ็บแลนมาท่านเดี๋ยวมิงไอ้มิง
กินเทียละ4-5 เม็ดเว้ยพูดนะ
สงสัยเมื่อกี้น่าสิโมโหหิวแน่เลย
เอา ตกมัน ตกมันนมเม็ด
เพราะที่ว่าพ่อเปาสิบ่ให้มิงกิน
แม่น
มิงเลยแบบ สิบ่ให้ผมกินได้จังไดพ่อเปา ของแซ่บผมได้นี่ มันนี่เหมือนอาการแบบว่าตกมันเลย
เดี๋ยว
แลนแบบโอ้โห
เอาลง เอาลงดิ
นั่น เมื่อยบ่แลนวังหันเมื่อยบ่ ถามพ่อเปานะเมื่อยบ่พ่อเปา
นี่
โอ้ยลุกอีกแล้ว
สั่งหน่อย สั่งหน่อยอะไรวะมึง
สั่งหน่อยไร
เออ
สั่งหน่อยตกมันว่ารถไถสิไปทางไหนนั่น
เอาพี่
โอ้ยเอาหนีรถไถบ่พามิงเข้าบ้านก่อน พามิงเข้าบ้านก่อน เอา ปิ่งบอกว่าสิจัดการพ่อเปาก่อนนี่ เฮ้ยเสียงรถไถมาแล้ว
เอาเอา
เสียงรถไถมาแล้ว
เออ เออ
โอ้ยอยู่ในคอกเหมือนบยานครับเหมือนบยาน โอ้ ออกมาได้นะออกมาได้
เปิดประตูเหรอ
โอ้ จะเปิดประตู
เปิดประตูเหรอ
จะเปิดประตูเอง จะเปิดมาหารถไถติมิ่ง
ไป รถไถ
โอ้ย พุ่นน่ะพุ่นน่ะเอาเป่าเป่า
ออกประตูไปก่อนนิ่งสิเปิด
ผมไปน้ำดู สิปีนขอกออกมากับพ่อเปา
โอ้ย รถคันนี้เนาะ พอมาตู้ไอ้ก้อนได้เปิดเรียนออกมา
เออต้องไปปิดประตูไว้แล้วมิ่งสิลอยออกมาอีกเด้
โอ้ย พอประตูไปก่อน
เป่าเด้อเป่าเด้อมาเปิดอีกแล้วเด้อ
ดูได้
ดูอาการนะคะ อาการมิ่ง เมื่อได้ยินเสียงรถไถนะคะ มาเปิดประตูอีกแล้วเปาเปาปิดประตูไว้
ไปเรียนตามรถไถเพิ่น
แล้วมิ่งสิแล่นตามรถไถเพิ่นเด้
พูดน่ะ
ดูท่าทางนะคะดูปฏิกิริยานะคะ
ทั้งสิเรียนไปทั้งยาน
ทั้งอยากแล่นเล่นทั้งอยากทั้งยานบ่มิ่ง
ทั้งอยากเรียนไปทั้งยาน
ดูดูดูเหมือนเก่งอ่ะในคอกอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว ไปจักๆเลยวะ ว้านคุณแม่ส่งเสียงอีก ส่งเสียงเอาจี๊ดจ๊าดอะไรกันนี่ ว้านเบิ่งคุณแม่ คุณแม่ ส่งเสียงจี๊ดจ๊าดเลย
เป็นอย่างแม่กับลูกเป็นอย่างนี้ฮะ
ตื่นเต้นได้ยินเสียงรถ
อ๋อตื่นเต้นในรถไถได้ยินเสียงรถไถแล้วตื่นเต้นบ่มิ่ง
แม่น รถอีหยังวะ นี่ว่าคันใหญ่เลยวะ บิดไปแล้วเดี๋ยวสิเปิดประตูออกมา
เฮ้
ว่าไปแล้วไปแล้วไปแล้วแต่เบิ่ง
ย
สิเล่นกลับมาเด้อ
เออ มาแล้ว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  โอ้ย เอ้ยจะแม่นเนาะเฮ็ดเป็นตาสั่งละมิ่งเนาะเออ
อีหยังถือว่า ก่อนอื่นก็ อย่าลืมเข้ามากด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม คำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ฝากภาพความน่ารักไว้เพียงเท่านี้ครับผมลากันแล้วครับสวัสดีครับ